มาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เฮามาเริ่มเฮ็ดเทรลเลอร์กันเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงของการตัดเหล็กซะก่อนนะครับ อันนี้ขอบข้างนี่สิใส่เหล็ก 4 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 เมตร ยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ สำหรับเทรลเลอร์ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหล็ก 2 เมตรตัดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิบากซะก่อน ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ตัดเหล็กนะครับ แล้วก็บากเรียบร้อยนะครับ บัดเทื่อนี้ก็สิมาล้อมรอบนอกมันซะก่อนนะครับ ครับ ผมสิเชื่อมจับฉากจับหยังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิเชื่อมรอบนอกมันนะครับ เทรลเลอร์ที่เฮาเฮ็ดเอาเองนะครับ ถึงเฮาสิเฮ็ดเอาเองนี่ก็ มันก็สามารถสิใช้งานได้ดีคือกันนะครับ พี่น้อง ถ้าเกิดเฮาเชื่อมนะครับ มันได้ฉากได้เหลี่ยมได้องศาได้มุมนะครับ ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดแล้วมันบ่ได้ฉากนะครับ บัดเวลาเฮาเอาไปใส่เพลาใส่ล้อนะครับ มันก็สิบิดนะครับ มันก็สิบิดไปตามเหล็กตามหยังเนี่ยนะครับ พี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ล้อมันงัด พอมันงัดแล้วมันก็อาจสิเฮ็ดให้ลูกปืนหยังมันแตกง่ายจั่งซี้ก็ได้นะครับ มันก็อาจสิใช้งานได้บ่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเฮาต้องจับฉากให้ได้ก่อนนะครับ พี่น้อง เอาแบบ 100% ครับ เดี๋ยวกะสิเชื่อมแตะเอาไว้ซะก่อนนะครับ ก่อนสิเอาจริงนะครับ พี่น้อง ครับ ก็จับฉากซะก่อนครับ ใช่ละ ฉาก อ่ะ จับฉาก ก็ถอยส้นพุ่นออกก่อนก็ได้ เพราะว่าส้นนี้มันสิล้มทั้งพุ่น มันติดเหลี่ยมนี่ มันเอาหินเจียมาลูบๆ ออกนะ มันคาเหลี่ยมมันก็เลยบ่เข้า เห็นบ่ นี่ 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 ครับ ถ้ามันบ่เข้าแล้วมันก็สิห่าง พวกเหลี่ยมมันที่เฮาบากออกนี่มันต้องเอาให้แบบสนิทนะ ครับ แต่งเหลี่ยมมันครับ มันจั่งเฮ็ดง่ายครับ เวลาเฮาเอาเหล็กมาประกบกันแล้วมันจั่งบ่ห่างครับ ครับพี่น้องครับ ก็ใส่ขอบนอกจับฉากเรียบร้อยครับ บัดเทื่อนี้ก็สิตัดเหล็กนะครับ เฮ็ดเป็นคานในนะครับ คานในก็สิอยู่ ผมสิเอาไว้ระหว่างแท็กทั้งสองข้างนะครับ พี่น้องครับ แท็กทั้งสองข้างนี่กะว่าสิให้มาเหยียบนะครับ เหยียบพอดี เพื่อป้องกันการยุบโตของเหล็กนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ฝากกดติดตามชายน้อยรถเกี่ยวไว้นำครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่คิดอยากเอาไปเฮ็ดเองนะครับ ก็เบิ่งชายน้อยเป็นแนวทางก็ได้นะครับ พี่น้อง ฮะ คือบ่เอาตัวน้อยนี่นะ เอาตัวน้อยไหม เออ นี่ตัวน้อยนี่ ตัวนี้สิเป็นเหล็กสามนะครับ เหล็กรางสามนะครับ เอามาอีกตัวหนึ่งเลย นี่ นี่ขึ้นมา นี่ครับ เหล็กรางสามครับ สิมาใส่คานกลางนะครับ ไปเฮ็ดเป็นแนวทางนะครับ ตอนนี้ชายน้อยนะครับ หมดไป 15,000 นะครับ 15,000 แล้ว ใบตัดนี่ก็สั่งมาเป็นแบบนี้นะครับ สั่งในติ๊กต็อกครับ 310 บาทครับ ได้ 100 ใบนะครับ เคยไปซื้ออยู่ในบ้านนะครับ บางหม่องก็ขาย 15 บาทนะครับ ใบหนึ่ง บางหม่องก็ขาย 20 บางหม่องก็ขาย 25 นะครับ ก็หมดใบตัดนี่เป็นพันครับ แต่สมัยตะกี้เป็นพัน 2,000 ก็ยังบ่แล้วนะครับ ก็เลยสั่งมาแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มกว่าครับ ลวดเชื่อมนี่ก็สั่งมาเป็นแบบกิโลเลยนะครับ เอามาจากติ๊กต็อกครับ ก็ถือว่าประหยัด 5 กิโลนี่ 200 กว่าบาท บัดนี้ก็สิมาวางคาน คานกลาง คานหยังล่ะน้องปอม เขาเอิ้นคานหยังล่ะ นี่ครับ วางคานนี่ ทางกลางนี่สิบ่ได้ปูพื้นนะครับพี่น้อง เพราะว่าก็เอาแบบประหยัดค่าใช้จ่ายนำนะครับ เพราะว่าแผ่นนี่มันแพง แผ่นละ 2,000 กว่าบาทนะครับ วางคานนี่ก็สิเชื่อมนะครับ เชื่อมแล้วก็สิมาใส่เหล็กตรงคานกลางนำนะครับ เอาไว้ถ้ารับเพลาที่เฮาสิเอามาใส่นะครับ เดี๋ยวเชื่อมแตะไปก่อนครับ คือเก่าครับ เชื่อมแตะไปก่อนครับ เอาให้มันนิ่ง นิ่งเลย นิ่งเลย บิดทางนี้ขึ้นนั่นไหม เออ เดี๋ยว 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 บิดขึ้นแล้วบ่ นี่ เอายัง นะ ตัวนี้ไปนะ ส่ำนั้นละ ยกขึ้น บิดให้มันขอบมันเสมอกันเด้อ เนี่ยบ่เห็นใส่แว่นตาดำแล้วก็ได้ เอาละ
ถอดออก เต็มตาเลย
นั่นแหละ เพื่อบ่อยากเว้า
ไป ของยาย
มาพี่บัดนี้ ข้างนี้บัดนี้
ถอดนี่นะ
เป็นหยังคือสิเป็นนักเลง ถามหาค้อนหาหยังแท้
เฮ้ย คนตีมันตีเหล็กนี่ เอา โอ้ ปั้นตีเอา
บ่ เอา
ถือลงให้นะ
ฮะ จังได๋
หน่อยหนึ่ง
เออ เอามือก็ได้ตัว
เอ้า
เอายกขึ้น
ได้ส่ำนั้นละ จับให้นะ
นี่ เอา ต้องให้เสมอกันหมดเด้ มันอาจสิประหยัดแล้วก็ใช้งานได้ดีพร้อมก็ได้ เฮ็ดเอาเองก็ได้ แต่ว่าคนเฮ็ดบ่เป็นก็บ่เป็นคือเก่าล่ะครับ
คือผมนี่แหละ
คนเฮ็ดเป็นก็แนมแนมไปซิมันก็คิดออกไปหมดแล้วได้ว่าสิใส่ไปแนวใดแนวใด ผมก็ใส่คานใส่คอกเรียบร้อยนะครับ บัดเทื่อนี่ เฮาเหลือเหล็กอยู่จักเส้นบัดนี้ อาจารย์
ยังเหล็กบ่
บัดนี้เฮาสิมาซอยเป็นขั้นเป็นขั้นใส่ตามช่องนี่นำได้บัดนี้ ซอยเป็นขั้นเป็นขั้นเพื่อบัดเวลาน้ำหนัก
สาม สาม ยังอยู่สอง สี่ ยังเส้น
เออ น้ำหนักรถ น้ำหนักรถเกี่ยวมันขึ้นมา มันเหยียบหม่องนี้ ถ้าเกิดมันห่างนี่ มันสิยุบ มันสิยุบได้แม่นบ่ เฮาก็ต้องเอาถี่ไปแน่ เดี๋ยวจั่งค่อยกาอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าบ่ได้คิดเอาไว้อีหลีตัวนี้ แต่ว่าคานกลางตัวนี้ หม่องที่เฮาสิใส่เพลาแม่นบ่ เฮาสิเอาเหล็กตัวรางสามนะ มาวางเลย สองเส้น วางสอดเข้าไปเลยนี่ ลอดมานี่แม่นบ่ คว่ำอันนี้ คว่ำอันนี้มันลงแม่นบ่ แล้วเฮาเอาไว้ถ้ารับตัวเพลาที่เฮาสิเอามาใส่ สองอัน ระยะของล้อนี่ เฮาสิให้ล้อยับมาข้างหลังหลายแหน่จักหน่อย สมมุติว่าตัวนี้มันกลางแม่นบ่ มันกลาง ถ้าเกิดเฮาสิใส่จั่งซั้น มันกะ ล้อหนึ่งก็ต้องอยู่นี่ อันหนึ่งก็ต้องอยู่นี่ มันสิ บัดเวลาเฮาเอารถเกี่ยวขึ้น เวลาเฮาเอารถเกี่ยวขึ้นนี่ น้ำหนักนี่มันสิบ่กดไปข้างหน้า เฮาต้องเลื่อนรถเกี่ยวมาหลาย มาหลาย มันจั่งสิไปกดข้างหน้า เป็นหยังเฮาจึงต้องให้มันกดข้างหน้า เพราะว่าถ้าเกิดมันบ่กดข้างหน้านี่ บัดเวลาเฮาลากไปนี่ เวลาเฮาลากไปนี่ มันสิลอยเนาะ คันมันบ่กดเนี่ย มันสิลอย พอมันลอยล่ะ เป็นเวลาเฮาขี่ลงหนทางที่มันมีความต่างระดับกัน น้ำหนักตัวนี้ น้ำหนักของรถเกี่ยวนี่ มันสิดึงรถกระบะเอาไว้ มันสิหามไปเลยว่าซั่นเถาะ ก็เลยต้องให้มันกดหน้าไว้ เพราะว่าอันนี้รถกระบะจึงสิพามันไปได้ คันว่าซั่นมันสิเป็นคนพารถกระบะเฮาไป คันมันบ่กดข้างหน้า เฮาก็เลยต้องเอาล้อนี่ยับมาข้างหลัง ค่อนข้างสิค่อนไปข้างหลัง เดี๋ยวจะค่อยมากะระยะกันอีกเทื่อนึงครับ เอา มื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ มาต่อครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อุปกรณ์ก็ยังมาบ่ครบนะครับ ก็เลยเฮ็ดช้าแหน่ คลิปหน้าครับ พ้อกันใหม่ กดติดตามช่องชายน้อยรถเกี่ยวไว้ครับ